สวัสดีครับผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าในอีกหลากหลายรายการครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่คลิปประจำวันจันทร์นะครับที่ 22 นะครับกรกฎาคม 2567 นี้นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็มาทำการอัปเดตราคาที่เป็นปัจจุบันให้กับทุกท่านทราบเป็นเช่นเคยนะครับเพราะว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาเองนะครับก็มีราคาสินค้านะครับที่มีการปรับราคานะครับเยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตราคาที่เป็นปัจจุบันให้กับทุกท่านทราบครับ ก่อนที่จะไปเริ่มอัปเดตกันนะครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนเลยนะครับว่าร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดครับร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์เปิดตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าซื้อของถึงเวลา 5 โมงครึ่งตอนเย็นครับและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID ไลน์ที่ @cwrecycle ครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับเรื่องที่2ครับราคาที่เราทำการประชาสัมพันธ์นะครับเป็นราคาที่เราทำการรับซื้อค้าปลีกอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกครับซึ่งราคารับซื้อขยะรีไซเคิลในประเทศไทยนะครับมันไม่มีราคากลางครับทุกอย่างเป็นราคาที่แข่งขันกันในตลาดในพื้นที่นะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าใครส่งขายที่ไหนและได้ปลายทางราคาเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่จังหวัดพิษณุโลกคุณสามารถเอาราคาของเราไปเปรียบเทียบพิจารณาประกอบการตัดสินใจใช้บริการได้เลยแต่ถ้าคุณอยู่ต่างจังหวัดคุณอย่าลืมสอบถามราคากับร้านใกล้บ้านด้วยนะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือถ้าคุณอยู่ต่างจังหวัดแล้วคุณดูเราคุณจะได้รู้เกี่ยวกับในเรื่องของเทรนด์ราคาต่างๆรวมถึงวิธีการคัดแยกต่างๆนะครับเพื่อทำให้เป็นประโยชน์กับคุณในการขายขยะรีไซเคิลเพื่อให้คุณขายขยะได้ในราคาที่ดีที่สุดครับเรื่องที่3ครับตอนนี้ครับเรายังรับสมัครพนักงานครับในหลากหลายอัตรามากๆไม่ว่าจะเป็นพนักงานช่างหรือพนักงานขับรถนะครับคุณสมบัติเพศชายอายุตั้งแต่18 ปีถึงไม่เกิน45 ปีคนขับรถขอใบขับขี่อย่างน้อยประเภทท1ครับอีกอัตราที่รับครับก็จะเป็นอัตราพนักงานยกของทั่วไปครับคุณสมบัติครับไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวุฒิการศึกษาอายุตั้งแต่18 ปีถึงไม่เกิน45 ปีร่างกายแข็งแรงนะครับสามารถเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะครับก็ยังเปิดรับอยู่ทั้งปีนะครับและอีกอัตราที่รับก็คืออัตราแม่บ้านครับแม่บ้านครับคุณสมบัติครับเพศหญิงครับอายุตั้งแต่30 ปีถึงไม่เกิน45 ปีถ้าเคยผ่านงานแม่บ้านมาก่อนได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาวันนี้ผมขอไปเริ่มต้นกันในหมวดของน้ำมันพืชก่อนเลยครับสำหรับน้ำมันพืชเก่าหลังจากที่ทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วผมจะพูดกับคุณเหมือนเดิมเลยว่าคุณห้ามเททิ้งเด็ดขาดเพราะการที่คุณเททิ้งลงไปในท่อนะครับมันจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องท่อตันเนี่ยคุณเจอแน่ๆแล้วส่งผลกระทบต่อในเรื่องของดินในเรื่องของต่างๆอีกเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นน้ำมันพืชนะครับหลังจากที่คุณทอดอาหารเสร็จแล้วผมแนะนำอย่างนี้ผมอยากขอให้ลูกค้านะครับช่วยทำการกรองตะกอนอย่าให้มีน้ำผสมอย่าให้เป็นไขแล้วก็ทำการกรอกใส่ขวดใส่ปี๊บแบบนี้มาได้เลยนะครับอันนี้นะครับบุคลากรของเรานะครับก็กำลังทำการนะครับกรอกในส่วนของน้ำมันต่างๆนะครับให้เรียบร้อยนะสำหรับน้ำมันพืชนะครับวันนี้นะครับผมอย่างที่คุณเห็นเนาะเขาจะมีการกรองเศษหนังไก่เศษกระเทียมต่างๆเศษไข่ต่างๆอย่าให้มีน้ำผสมแล้วก็จัดการมาขายได้เลยวันนี้นะครับน้ำมันพืชเต็มปี๊บขายพร้อมปี๊บจะอยู่ที่ปี๊บละ 370 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นใส่แกลลอนมาก็จะตกอยู่ที่กิโลกรัมละ 19 บาทนะครับสำหรับน้ำมันพืชมีลูกค้าถามเข้ามาในคอมเมนต์นะครับว่าน้ำมันพืชเนี่ย1ปี๊บมีกี่กิโลนะครับคำตอบก็คือน้ำมันพืช1ปี๊บนะครับจะมีน้ำหนักน้ำมันทั้งสิ้น 17 กิโลและเป็นน้ำหนักปี๊บอีก 1 กิโลเป็น 18 กิโลถ้วนครับดังนั้นเวลาคุณเอามาขายเราก็จะทำการเอาปี๊บของคุณนะครับมาลองใช้แท่งแก้วนะครับลองจุ่มดูก่อนว่ามีตะกอนมีเศษอาหารมีน้ำผสมไหมถ้าไม่มีนะครับก็ทำการชั่งกิโลได้เลยเมื่อชั่งกิโลแล้วน้ำหนักปี๊บรวมน้ำมันรวมกันสูงกว่า 18 กิโลกรัมก็จะเป็นราคาปี๊บครับแต่ถ้าไม่ถึงก็จะทำการรับซื้อนะครับเป็นกิโลนะครับแล้วก็ให้ค่าปี๊บไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้สามารถสอบถามก่อนได้นะครับแต่ก่อนการขายเนาะหมวดต่อมาที่อยากพามาดูจะเป็นในส่วนของแพ็คใสต่างๆครับวันนี้นะครับขวดแพ็คใสหน้าร้านนะครับเช่นขวดน้ำดื่มขวดน้ำอัดลมขวดชาเขียวต่างๆที่เป็นขวดใสแบบนี้ที่เป็นเบอร์1นะวันนี้หน้าร้านนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 12 บาทแพ็คใสก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ผมอยากให้ลูกค้าทุกท่านเนี่ยช่วยคัดแยกออกมาจากพลาสติกรวมเพราะราคามันต่างกันเยอะมากเพราะฉะนั้นคุณคัดออกมาจะทำให้คุณขายได้แพงขึ้นนะครับแพงขึ้นเยอะมากด้วยประมาณ 3 เท่านะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้คุณจำเป็นที่จะต้องคัดแยกออกมานะครับจากพวกตระกูลพลาสติกสีพลาสติกรวมต่างๆเนาะ คุณสมบัติแพ็คใสของร้านเรานะครับ ไม่ต้องกรีดฉลากไม่ต้องเปิดฝาคุณสามารถที่จะใส่มาขายได้เลยนะครับแต่แนะนำให้ทำการเทน้ำออกก่อนเพื่อเราจะได้ไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันแล้วก็คอนฟ lict กันนะครับแล้วก็ไม่ต้องกรีดฉลากไม่ต้องเปิดฝาเพราะณปัจจุบันเองเนี่ยพวกเทคโนโลยีเครื่องจักรต่างๆเนี่ยเขามีกระบวนการในเรื่องของการที่จะแกะสลากแล้วก็ในเรื่องของการแยกฝาได้แล้วนะครับหมวดต่อมาที่อยากพามาดูผมจะพาไปดูในหมวดของอลูมิเนียมกับโลหะสักนิดนึงเพราะสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยอลูมิเนียมนะครับมีการปรับลงเยอะมากๆหลายรายการด้วยนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปดูในห้องอลูมิเนียมกันครับสำหรับในหมวดของอลูมิเนียมนะครับอย่างที่แจ้งไปว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการปรับราคาลงในหลายรายการเยอะมากเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มต้นกันที่อลูมิเนียมกระป๋องก่อนเลยครับวันนี้นะครับอลูมิเนียมกระป๋องนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกกระป๋องน้ำอัดลมกระป๋องกาแฟอลูมิเนียมหรือจะเป็นกระป๋องเบียร์ต่างๆนะครับวันนี้หน้าร้านนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 55 บาทนะครับและต่อมาจะเป็นในกลุ่มของอลูมิเนียมบางครับวันนี้นะครับอลูมิเนียมบางนะครับอย่างที่คุณเห็นอยู่ในกล้องตอนนี้เนาะหรือจะเป็นพวกตระกูลหม้อต่างๆนะครับวันนี้หน้าร้านนะครับอลูมิเนียมบางนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 45 บาทครับและลำดับต่อไปครับจะเป็นในส่วนของตระกูลอลูมิเนียมหนาครับสำหรับอลูมิเนียมหนาคืออะไรอลูมิเนียมหนานะครับก็คือพวกเครื่องต่างๆนะครับอย่างที่คุณเห็นอยู่ในกล้องตอนนี้นะครับวันนี้หน้าร้านนะครับปรับลงมาเหลือ 47 บาทนะครับต่อมาจะเป็นพวกทองเหลืองต่างๆนะครับวันนี้ทองเหลืองนะครับทองเหลืองบางจะอยู่ที่ 145 ส่วนทองเหลืองหนาจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 150 บาทนะครับนอกจากทองเหลืองเนาะก็จะมีอลูมิเนียมอีกหลายๆตัวนะครับที่มีการปรับลงนะเช่นอลูมิเนียมอลลอยนะครับก็จะปรับลงมาเหลือกิโลกรัมละ 28 บาทนะครับอลูมิเนียมกระทะเหลือ 22 บาทหม้อน้ำเหลือ 24 บาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ผมฝากติดตามราคาของอลูมิเนียมใกล้ชิดด้วยนะครับและหมวดต่อไปผมจะพาไปดูในกลุ่มของสแตนเลสครับสำหรับในส่วนของสแตนเลสนะครับผมวันนี้หน้าร้านเนาะพวกตระกูลสแตนเลส304 ต่างๆนะครับอย่างที่คุณเห็นอยู่ในกล้องตอนนี้นะครับวันนี้หน้าร้านนะครับจะปรับราคาลงมาเหลือที่กิโลกรัมละ 19 บาทนะครับสำหรับอลูมิเนียมฉากวันนี้นะครับหน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 60 บาทนะครับสำหรับตระกูลอลูมิเนียมฉากต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับช่วงนี้นะครับอลูมิเนียมนะผมฝากอีกครั้งนึงว่า ฝากติดตามในเรื่องของราคาใกล้ชิดด้วยเพราะช่วงนี้นะครับราคาเนี่ยยังมีการลงอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้เองนะครับในส่วนของกระดาษเองเนี่ยก็ต้องเฝ้าควรระวังด้วยนะครับเดี๋ยวหมวดต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูในกลุ่มของกระดาษกันครับสำหรับในกลุ่มของกระดาษนะครับวันนี้กระดาษลังน้ำตาลหน้าร้านนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ3.50 บาทนะครับสำหรับหมวดของกระดาษต่างๆเนาะอย่างที่ผมเรียนไปว่าช่วงนี้ผมฝากระวังในเรื่องของกระดาษนิดนึงเพราะกระดาษนะครับยังอยู่ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงอยู่เนาะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศลูกค้าหน้าร้านที่เข้ามาใช้บริการนะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมเรียนไปว่าราคาของเรานะครับมันจะมี2ราคามันมีราคาลูกค้าหน้าร้านแล้วก็ราคาในหมวดของลูกค้าจัดเก็บนะครับสำหรับราคาลูกค้าหน้าร้านคือราคาที่ลูกค้าเอามาขายเองให้กับเราที่ร้านแบบนี้นะครับผมก็จะได้ราคาที่สูงกว่าที่ให้เราออกไปจัดเก็บให้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองนะครับเราก็จะมีการประชาสัมพันธ์นะครับในเรื่องของราคาอย่างชัดเจนเพื่อให้คุณลูกค้านะครับได้มีโอกาสในการตัดสินใจพิจารณาก่อนว่าคุณจะเลือก option ไหนของเรานะครับเพราะจะทำให้การขายขยะของคุณนะสะดวกสบายมากที่สุดเนาะแล้วก็ชัดเจนมากที่สุดนะครับหรือถ้าเกิดว่ารายการไหนนะครับที่เราอาจจะไม่ได้ประชาสัมพันธ์เรื่องราคาลูกค้าไม่ต้องกังวลลูกค้าสามารถที่จะสอบถามเข้ามาในไลน์ก็ได้ว่าราคาเป็นอย่างไรเท่าไหร่บ้างนะครับคุณสามารถสอบถามได้ก่อนการขายนะครับมาต่อกันในส่วนของหมวดกระดาษกันต่อนะฮะวันนี้นะครับถ้าเป็นในกลุ่มของตระกูลกระดาษสีต่างๆ แบบนี้นะฮะกระดาษย่อยกระดาษรวมสีวันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละ2 บาทนะครับผมต่อมาครับถ้าเป็นตระกูลกระดาษขาวดำนะครับวันนี้หน้าร้านนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ3.80 บาทนะครับและสำหรับช่วงท้ายคลิปนี้นะครับผมก็ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับที่ไว้วางใจขายขยะรีไซเคิลกับเรามาตลอดนะครับปีนี้ตุลาคมจะก้าวเข้าสู่ปีที่ 30 แล้วเพราะฉะนั้นขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะครับที่ไว้วางใจขายขยะกับเราเนาะที่สำคัญคือผมขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นใน Facebook YouTube IG TikTok คุณเข้าไปพิมพ์ได้เลยว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทยคุณเจอผมแน่นอนเรามีคอนเทนต์ใหม่ๆออกอากาศที่เป็นปัจจุบันเสมอด้วยและช่วงนี้เองนะครับเราก็มีการปรับรูปแบบคอนเทนต์ปรับเนื้อหาปรับตารางต่างๆด้วยเพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้าไปติดตามกันนะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะถ้างั้นเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อไปขอบคุณครับ